มาค่ะ วันนี้แอนจะพามาชมกับรถ เอส ยู วี นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันค่ะ กับเจ้าคันนี้เลย Honda CRV สองจุดศูนย์ S นะคะ ปี สองพันสิบสี่ จดปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น มาชมความสวยรอบๆคันกันค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้ามาแบบ Multi Reflector นะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้าของ Honda สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ ได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วนะคะ รถเป็นสีขาวสีเดิมโรงงานเลยนะคะ สีสวยเสมอรอบคันค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ และก็เซ็นเซอร์ถอย สอง จุดค่ะ เดี๋ยวมาชมความสวยภายในกัน ด้านในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะคะ มีที่พักแขน มีที่วางแก้วให้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะ จอ touchscreen นะคะ รองรับวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ค่ะ แอร์เป็นแบบออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เบาะหนังสะอาดนะคะ พร้อมใช้งานเลย ใครที่มองหา เอส ยู วี นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้ค่ะ Honda CRV นะคะ สองจุดศูนย์ S ค่ะ ปี สองพันสิบสี่จุดสิบหก ผ่อนเบาๆเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับลูกค้า บี เค Center Car พิเศษไปกว่านั้นค่ะ เรามีฟรีค่าจัดค่าโอนค่ะ และฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะ สนใจทักเข้ามาที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด หก ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ